วันนี้เราจะมาทำข้าวปลาแกะนะจ๊ะ อันดับแรกเอาปลาทอดเลยจ้า วันนี้เราใช้ปลาทับทิม มาถึงขั้นตอนการทำน้ำยำ มันน้ำจิ้มน้ำปลา เอ้า อะไรสักอย่าง น้ำปลาในซองเลยจ้า น้ำปลาในขวดหมดจ้า เดี๋ยวเราได้น้ำปลามาฉีกซองเลยจ้า นี่ ใส่ลงไปเลย นี่ มะนาวหั่นซีกจ้ะ สักหน่อย สักหน่อย เราจะเอาเปรี้ยวแบบไหนก็ตามใจเราเลยนะ บีบไปเลย พริกสดหมดนะ วันนี้ขอใช้เป็นพริกป่นแทน เหยาะเลยไปจ้ะ เอาตามใจชอบเลย เผ็ดมากเผ็ดน้อยตามใจเรา แล้วตามด้วยหัวหอมจ้า แน่ หัวหอมแดง จะมากจะน้อยก็ตามใจเราอีกเช่นกัน เพราะเราทำกินเอง แล้วก็ใส่ไปเลย แล้วก็เขย่า เขย่า เขย่า เสร็จแล้ว เดี๋ยวเตรียมตัวกินได้เลย รอปลาสุกก่อนนะจ๊ะ สวัสดีจ้า